พระคาถาแก้อาถรรพ์ ให้สวดภาวนาพระคาถานี้ก่อนนอนทุกคืน จะช่วยป้องกันศัตรูหมู่มารมิให้มาครอบงำได้
ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
ตัตโถทันทาสราอัฏฐะ ข้าพเจ้าขอชุมนุมอักษรและเลขยันต์ทั้งหลาย ที่เหาะเหินเดินอากาศได้ จงมาอยู่ในตัวข้าพเจ้า Ehi buddhaṃ จงมาเลโส Ehi dhammaṃ จงมาเลโส Ehi saṅghaṃ จงมาเลโส โสทายะ นะอยู่บ่าซ้าย โมอยู่บ่าขวา พุทธอยู่หน้า ทาอยู่หลัง ยะอยู่กระหม่อม Itipi so bhagavā พระพุทธังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระพุทธัง พระธัมมังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระธัมมัง พระสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดด้วยพระสังฆัง เนหะกันหะ หะเนหะกัน สารพัดศัตรู วินาศสันติ Buddhaguṇo modaguṇaṃ สาปาการัง มาบังกายา พระวิสูตรพัดเข้ามา พระวินัยพัดเข้ามา พระวิสัยทั้งห้ามากล่อมหัวใจ ข้าพเจ้านอน ศัตรูจะมาทำร้าย จงปลุกตัวข้าพเจ้าก่อน สัมมาที่ไหน สัมไปที่นั่น นะไม่รู้ โมไม่เห็น ผู้ใดทำเข็ญ วินาศสันติ Itipi so bhagavā สี่เขี้ยวสองงา สี่ขายืนตึง Buddha จังงัง ธัมมะจังงัง สังฆะจังงัง พุทธกำราบปากไปทางทิศหรดี ธรรมะกำราบปากไปทางทิศอุดร สังฆะกำราบปากไปทางทิศบูรพา สารพัดศัตรู วินาศสันติ